ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดยใหม่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นเปาวินวอชลิควิด
ผู้พัน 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 อย่า อย่า อย่า
เออ พี่เป็นอะไรไปครับเนี่ย
พี่ฝันไม่ค่อยดีนะ รู้สึกสังหรณ์ สวัสดีครับผู้การ
สวัสดี
มาเร็วจังเลยนะครับ อีกตั้ง1 ชั่วโมงกว่า งานถึงจะเริ่ม
<laughs> พอดีผมอยากจะมาอวยพรคุณก่อน พอดีเย็นเนี้ยผมจะมีธุระด่วนที่กรุงเทพ นี่ขนาดล็อกวันเอาไว้แล้วนะ <laughs>
ผมเข้าใจครับทหารอย่างเราก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา
นาวิน ต่อไปเนี่ย คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ คนที่ทุ่มเทงานเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณต้องนึกถึงคนที่ใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคุณด้วย balance ชีวิตให้ดี แล้วคุณจะมีความสุข
รับทราบครับ
ชั้นยศของคุณนี่ มันน่าจะมานั่งที่ฝ่ายอำนวยการตั้งนานแล้วนะ เลิกบูสักที
ผมเลิกไม่ได้หรอกครับผู้การ ตราบใดที่พวกผู้ก่อการร้าย และพวกองค์กรต่างๆมันยังอยู่ ผมก็ยังมีแรงครับ
คนร้ายเนี่ย มันมีเกิดขึ้นทุกวัน วันนี้คุณทำลายองค์กรนี้ได้ ต่อไปวันข้างหน้ามันก็มีองค์กรใหม่เกิดขึ้นมา เหมือนอย่างพวกเราเนี่ย วันนี้คุณได้พัก วันหน้าก็จะมีหน่วยซีลที่บ้าระห่ำเหมือนคุณเกิดขึ้นมาอีก
ครับ
<laughs> ผมว่าหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ย จะย้ายคุณมาอยู่ฝ่ายยุทธการ คุณจะได้พักสักที
ผู้การครับ ทุกครั้งที่ผมได้ร่วมปกป้องอธิปไตยบนผืนน้ำ เคียงบ่าเคียงไหล่ กับเพื่อนๆน้องๆในหน่วยซิล ผมไม่เคยเหนื่อยเลยครับ แต่การที่ ถ้าผมจะต้องไปนั่งโต๊ะ ผม อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ
<laughs> นาวิน ทุกฟันเฟืองเนี่ยมันมีความสำคัญเหมือนกันหมด ถ้าขาดเฟืองใดเฟืองหนึ่งเนี่ยกลไกมันก็ทำงานไม่ได้ ผมเชื่อนะ ว่าคนที่ทุ่มเทอย่างคุณเนี่ย ทำอะไรได้ทุกอย่าง เชื่อผมเถอะ พักเถอะนะ
แล้วแต่ผู้การเห็นสมควรครับ ผมก็ไม่ขัดข้องครับ
ดีมาก ผมขอให้คุณกับคุณหมอ มีความสุขมากๆรักกันไปนานๆรักกันตลอดไปจนวันตาย ถ้าจะตาย ก็ขอให้ตายในอ้อมกอดของกันและกัน
ขอบคุณครับผู้การ
<laughs> โชคดีนะนาวิน ผมไปละ
ครับ
ผู้ชายเองน่าจะชอบนะใช่ไหม
เอาผู้หมวด ไปรับเจ้าบ่าวมาแล้วเหรอครับ
เอ้าแกก็เห็นเนี่ยถามทำไมล่ะ แต่พี่เขานึกยังไงก็ไม่รู้นะ ให้พวกเราเตรียมตัวไว้ พวกแกไปเตรียมของไป
ครับ
บรรยากาศดีว่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนที่ฉันอยู่แบบ ภาคเวหามองลงมาเนี่ยก็อีกแบบหนึ่งแต่พอเวลามาอยู่ภาคพื้นดินก็อีกแบบหนึ่ง สวย
คือมันใกล้มากใช่ไหม
ไอโยไอ้ลบ
เอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วเว้ย
ขอบใจมากนะเว้ยที่มางาน แต่ทำไมถึงรีบมาขนาดนี้วะ
ก็มีอยู่เรื่องเดียวแล้วมาเร็วมาทำไมเนี่ยฮะ โยธิน ฮะ มาดูตัวอ่อน
<laughs>
มาหาผู้หญิงเข้าฝูง
มันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะเว้ย
แล้วยังไงวะ
เดี๋ยวก่อนคืออะไรเนี่ยวันนี้นี่ แต่งตัวเนี่ย
นะ
มันผิดปกติจากมาตรฐานทุกวันนะคือทุกวันดูไม่ได้เลย
วัน
นี้ยอมให้วันหนึ่งก็ได้วะว่าแกหล่อเว้ยวันนี้
เฮ้ยฉันก็คิดว่าฉันเนี่ยหล่อแกพวกแกทุกวันอยู่แล้วนะเว้ย
ก็คิดอยู่คนเดียว
ไอ้ตี ฉันพูดจริงๆนะ ฉันให้อิจฉาแกมากเลยที่แก ได้เจ้าสาวที่ทั้งสวยทั้งฉลาดแล้วก็เก่งอีกต่างหากว่ะ คือในตอนนั้นเนี่ยนะคุณช่อฟ้าเขากำลังจะ ตอบรับรักฉันอยู่แล้วเชียวแต่แกเนี่ยเข้ามาขัดจังหวะฉัน
นี่ไอโยพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยฉันยังปี๊ดแกไม่หายเลยนะเว้ย แกเนี่ยมาเขย่าเสาเรือนบ้านฉันนะ ความเล้าฉานคืองานของโยใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย ตอนนั้นฉันล้อเล่น
เขย่าอีก ชอบ
เฮ้ยจะแต่งอยู่แล้วเดี๋ยวพัง
หมดครับ10 กระบอกพอไหมครับหมวด
นี่เอามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยฮะ
วันนี้หลานย่าน่ะสวยมากเลยรู้ตัวหรือเปล่าลูก
ก็ ช่อสวยเหมือนคุณย่านี่คะ
ต่อไปนี้น่ะช่อไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วนะลูก มีเรื่องอะไรก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะลูกนะ
ค่ะคุณย่า
พ่อนวินน่ะเขาเป็นคนดีย่าได้พิสูจน์หลายอย่างแล้วนะลูก หวังว่าเขาคง ไม่เหมือน
ทำไมเหรอ กลัวมันจะเหมือนผมมากนักเหรอ
นี่แกมาที่นี่ทำไมฮะ มาทำไม
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย งานแต่งงานลูกสาวผมทั้งที จะขาดผมได้ยังไงล่ะครับแม่
ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันไม่เคยมีลูกเร็วๆอย่างแกหรอก
ทำไมล่ะแม่ แม่เคยบอกผม ว่าผมเนี่ยไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจเลย ดูผมวันนี้สิแม่ ผมมีทั้งเงิน มีทั้งอำนาจ แม่ต้องการอะไรบอกผมมาเลยครับ ผมหาได้แม่ทั้งโลก
ไอ้สารเลว ของที่แกได้มาน่ะมันผิดกฎหมายเท่านั้นน่ะฉันไม่อยากได้อะไรของแกหรอก
ผมทำอะไรผิดนักเหรอแม่ แม่ถึงได้เกลียดผม ก็เป็นเพ่อแม่ ที่ไม่เคยภูมิใจในตัวผมผมถึงเป็นอย่างนี้ไง
ไอ้สารเลว ยังมีหน้ามาบอกอีกว่าทำอะไรผิดแล้วที่พ่อแกตายเป็นเพราะใครไม่ใช่เพราะแกเลยที่เป็นคนฆ่าแล้วอย่างเมียแกทำร้ายเขาจนเป็นแบบเนี้ย แกลองคิดดูสิ สิ่งที่แกทำทั้งหมดเนี่ย แกได้ทำร้ายคนรอบข้างมาแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
เรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้ว ผมจำความอะไรไม่ได้ วันนี้ผมต้องแข็งแกร่ง ใครขวางทางผมมันต้องตาย ชอบ แต่งงานกับไอ้นาวินไม่ได้ พ่อไม่ให้แต่ง
คุณไม่ใช่พ่อฉัน พ่อฉันตายไปตั้งนานแล้ว
แกหนีความจริงไม่พ้นหรอกชอ ยังไงแกก็เป็นลูกฉันอยู่ดีอะ เอาตัวมันไปหมดก่อน
อย่านะอย่าติดนะอย่าติดต่ออย่าติด
แม่
นะอย่า
แม่ แม่
อย่า
มันแข็งแกร่งนะกระดูก
ไอ้สารเลว
ไม่ใช่พยายามฆ่ามันอีกทีไม่ตายนะที วันนี้ได้ตายสมใจแน่ฮะ
เจอกัน
ไม่เสียงปืนนี่หว่า
อย่านะ อย่าทำอะไรแม่นะอย่าทำอะไรย่าถ้าอยากได้ตัวฉันแกเอาไปเลยแกเอาไปเลย
ไป
อย่าไป
เรื่องอะไรวะไอ้ตีมันเป็นใครวะ
พวกไทเกอร์ จำหน้ามันได้ คุณเดินทำงานด้วยครับพี่ไป ไอ้เต๋แกรีบไปช่วยคุณพ่อก่อนเดี๋ยวทางฉันอาจจะจัดการเองแต่ไปดิวะ ไปด้วย
พ่อนาวินพ่อนา
ย่าครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ช่วยช่วยด้วยเจ้าค่ะ
แล้วชอบไปไหนครับใครทำอะไรคุณย่าครับ
ไอ้เช่นชัยมันจับตัวช่อไปค่ะพ่อนวินเอาตัวมาด้วยนะคะ
มันไปทางไหนครับ
มันไปทางนี้ค่ะ
ได้ครับคุณย่า
ค่ะ
คุณย่ากับคุณแม่รอที่นี่นะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนมาช่วย
รีบไปช่วยด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วลูกมีพ่อนวินมาช่วยแล้วลูก
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก